โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับผมอาซากิ เคอิจิครับ หรือ เคอิจินะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาขอบคุณสำหรับ 50 ผู้ติดตามนะครับผม ซึ่งช่องนี้ที่ผมสร้างมาตั้งแต่แรกผมไม่คิดว่า จะมีคนมาเยอะถึง 50 คนอย่างนี้นะครับ ตอนแรกคิดว่าจะมีสักประมาณแค่ 20 คนอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับผมเพราะว่า ช่องนี้ผมไม่ได้สร้างเพื่อจะให้มียอดซับหรืออะไรเยอะเป็นช่องที่แบบว่า ให้เป็นคนที่รู้จักผมหรืออะไรดูคลิปของผมว่าณตอนนี้ผมทำอะไรมั่ง ผมเล่นเกมอะไรหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้แบบเขาสามารถมา หาผมได้หรืออะไรพวกนี้เพราะว่าเป็นเหมือนเป็น ว่าผมยังเล่นเกมนี้อยู่ให้เขารู้ว่าผมกำลังเล่นเกมนี้อยู่นะอะไรแบบนี้นะผมก็เลยเป็นการ stream เพื่อให้เพื่อน เพื่อนๆหรือน้องๆที่รู้จักผมเข้ามา ทักทายมาอะไรได้บอกว่าโอ้พี่ยังเล่นเกมนี้อยู่เหรอครับอะไรแบบนี้นะผมก็ ขอบคุณคุณมากเลยนะครับที่ผู้ติดตาม50คนแม้จะเป็นผู้ติดตามที่ติดตามเพราะว่ามีคนชักจูงมาว่าผมเป็นคนดังจาก VR Chat หรือจากที่ต่างๆที่รู้จักมานะผมก็ขอบคุณมากเลยนะผมก็ ขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงนะครับกับ50ผู้ติดตามนะครับผมก็จะ ทำคลิปไปเรื่อยๆหรืออะไรนะครับถ้าไม่มีคลิปอะไรจะลงก็จะ เอาอะไรที่ตัวเองเล่นแล้วน่าสนใจ ถ่ายเอาไว้แล้วก็เอามาตัดต่อลงนะครับผมอย่างเช่นคลิปที่ผมลงล่าสุดเมื่อ 22 ชั่วโมงที่แล้วที่ตอนณจุดนี้ที่ผมเห็นอยู่นะครับผม ที่ชื่อคลิปว่าช่วงไม่มีอะไรจะลงนะครับผมก็จะเป็นรายการใหม่ที่จะทำขึ้นมาเพื่อเอามาลงนะผมเวลา ผมไม่มี อะไรจะทำเวลาใน stream นะผมอย่างเช่นเกมอะไรอย่างนี้ผมก็เป็นคนที่ ค่อนข้างเล่นเกมไม่ค่อยเก่งแล้วก็ ไม่ค่อยชอบเล่นเกมอะไรมากนักก็พอเล่นได้ครับแต่ เป็นคนที่ไม่สามารถเล่นเกมได้นานอะไรหรืออะไรมากแต่ถ้าเป็นเกมแนวแบบคุยพูดคุยหรืออะไรพวกนี้ผม ถ้าผมเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีเรื่องอะไรจะคุยมากมายเพราะว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเพื่อนค่อนข้างจะน้อยในชีวิตจริง แล้วก็ในชีวิตในเกมอาจจะมีเยอะแล้วผมก็เป็นคนที่แบบ ความจำสั้นมากคือเป็นคนที่ลืมอะไรง่ายมากอะไรแบบง่ายสุดๆแบบดูอะไรแป๊บๆก็ลืมแล้วอย่างนี้นะครับผมก็เลยเป็นคนที่ แบบไม่ค่อยมีเพื่อนหรืออะไรมากมายเพราะว่าจะลืมอะไรพวกเขาไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็ บางทีก็ไม่ลืมนะบางทีก็ลืมคนนู้นคนนี้บางทีก็ไม่ลืมนะแล้วแต่จังหวะที่จำได้นะ เรื่องความจำก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ ติดตามรับชมก็ ก่อนที่เราจะไปก็ก่อนที่เราจะจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับในช่องโปเต้นะครับผม และที่สำคัญเลยนะครับผม คำคมของผมนะครับ แม้อาซากิคนนี้เคจิคนนี้จะเป็นรูปร่างที่จะดูอ้วนๆหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็ไม่ได้หล่ออะไรมากมาย แต่ หัวใจของผมนั่นนะ หล่อมากเลยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ โชคดีในวันข้างหน้ามีชัยครับ อย่า ป่วยเป็นอะไรอะไรเลยนะครับผม ขอให้ทุกท่านสบายดีครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณที่รับชมบ๊ายบายครับ